มันก็แบ่งแยกนอกจากเครื่องแบบแล้วเนาะก็ไปเรื่องสีของกายวิธีการทำหน้าเดี๋ยวลุงจะมาเล่าว่าทำไมยักษ์ถึงได้หน้าตาแบบนั้นเนาะ ต่อมา ตอนที่ เอาพระแก้วมรกตครับไปที่วัดเจดีย์หลวงถึงพ.ศ. 2096 ครับรวมแล้วเนี่ยอยู่ในเชียงใหม่เนี่ย85 ปีนานกันเนาะ อยู่ถึงพ.ศ. 2000 จากพ.ศ. 2088 นะถึงพ.ศ. 2096 นะครับ เจดีย์ได้หักพ.ศ. 2088 เจดีย์ได้หักโค่นมาเนื่องจากถูกฟ้าผ่า ต่อมาพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนะครับ เป็นเชื้อสายพระมหากษัตริย์ ใน อาณาจักรล้านช้างแต่ก่อนเรายังไม่เรียกว่าประเทศลาวเนาะเราเรียกว่าอาณาจักรล้านช้างอาจจะมีช้างจำนวนเป็นล้านล้านตัวก็ได้นะครับเราเรียกล้านช้างเหมือนของเราเรียกว่าล้านนานะครับได้เข้ามาครองเชียงใหม่นะครับแล้วก็ขนเอาพระแก้วมรกตเนี่ย ไปไว้ ตอนนี้โป๊แตกแล้วยังว่า ลาวทำไมเขาคิดถึงว่าพระแก้วมรกตเป็นของเขาไปอยู่ได้ถึงประมาณ226 ปี นะครับ แล้วก็สร้างชื่อวัดอีกเหมือนกันคือวัดพระแก้วเหมือนกันเลยนะครับ คราวนี้ในต่อมาเนี่ย ก็มีพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของเรา มีการปราบ คนพม่านะครับ ตอนนั้นกรุงแตกเนาะก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับก็ทรงไปปราบหัวเมืองต่างๆพร้อมทั้งกับบุกไปที่ เมืองอะไรครับมีใครรู้เอ่ย เป็นหอพระแก้วนะครับอยู่ตรงข้ามกับวัดสะเกษในเวียงจันทร์นะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยก็ได้ไปอัญเชิญพระพุทธรูปองค์สำคัญ ของโลกองค์นี้นะครับกลับมาไว้ที่กรุงธนบุรี หลังจากนั้นมา กรุงธนบุรีก็อยู่ได้อีก15 ปี ก็เปลี่ยนจากกรุงธนบุรีข้ามมาเป็น กรุงเทพหรือกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ รัชกาลที่1หลังจากที่ได้องค์พระแก้วมรกตมาแล้วก็เลยสร้างวัดพระศรีศาสดารามนะครับ เป็นสถาน พระพุทธรูปสำคัญของโลกนะครับเนื่องจากว่าเป็นหินหยกอ่อนมีขนาดใหญ่แล้วก็มีความงดงามมากมีความสำคัญมาตั้งแต่โบราณมีอายุที่ยืนยาวมากนะครับเก็บไว้ที่วัดพระแก้วนะครับโดยการจำลองเอาจักรวาลนะครับที่เราเรียกว่า มันมีราชวัตรฉัตรธงเนาะ ปักอยู่รอบของวัดพระแก้วครับเพราะนั้นจะเห็นได้ว่ามีการทำธงมีการทำสักมีการสร้างเจดีย์ต่างๆไว้แล้วก็เก็บองค์พระแก้วมรกตไว้ใน มหาวิหารยิ่งใหญ่มากแล้วก็สร้างตามตำนานของทางฮินดูคือมียักษ์12ตน มาเก็บไว้ดูแลหินก้อนนี้นะครับเพราะนั้น นักเรียนศิลปะจึงต้องมีความรู้เรื่องนี้นะครับลุงก็อยากให้หลายๆคนภูมิใจในเมืองไทยที่มีทรัพย์สมบัติที่มันมีค่าแล้วก็มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มายาวนานนะครับ หลังจากนี้ไปประเทศไทยก็จะเปิดเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้ว ต่อไปนี้เราได้คุยได้ว่าจริงๆแล้ว วัดเมืองเรามีอาหารดีนะครับผลไม้อร่อยอากาศสบายตอนนี้ทางภาคเหนือดีแล้ว เริ่มอากาศเย็นสบายตามภูเขาตอนลุงไปอยู่ทางภูเขานะครับ ติดกับชายแดนพม่า อุณหภูมิเนี่ยประมาณ9องศาบางวันนี่2องศาเลยนะ นอนหนาวมากเลยอยู่บนภูเขาครั้งหนึ่ง ช่วงชีวิตที่ลุงอยู่ที่ทางภาคเหนือนะครับได้ไปรับใช้พระเป็นพระจากทางพม่าเนาะเราเรียกว่าครูบา คราวนี้ครูบาไม่เหมือนครูบาเมืองไทยนะครูบาเมืองไทยเนี่ยพอบวชปุ๊บห่มสีแดงเลยจีวรสีแดงอันนั้นครูบาบ่มแก๊สเหมือนมะม่วงอ่ะบวชวันเดียวปุ๊บเป็นครูบาเลยจริงๆครูบาเนี่ยครับเราจะต้องไปเรียนนะครับ2ปี เรียนคาถาอาคมเรียนวิชา ทางพุทธศาสนาแล้วก็บทสวดต่างๆให้เก่งแล้วก็จะมีพระเถระเนี่ย หลังจากเรียนแล้วเนาะเขาจะเอาพระองค์ที่จะเป็นครูบานะครับไว้นั่งไว้กลางโบสถ์แล้วมีประชาชนเนี่ยเป็นร้อยเลยนะล้อมเป็นวงกลมครับพร้อมกับมีเถระอีกประมาณ18องค์นะครับ ถาม บทสวดบทต่างๆถ้าพระองค์นั้น ท่องมาไม่ดีจำไม่ได้ก็ยังไม่ได้เป็นครูบาและอายคนมากเพราะนั้นพระที่จะไปเป็นครูบาเนี่ย1จะต้องบวชมานาน2จะต้องผ่านพิธีการร่ำเรียนเป็นครูบานะครับคราวนี้ครูบาจริงๆแล้วหมายถึง ครูบาอาจารย์ซึ่งปกติต้องมีอายุเกิน60ปีขึ้นไปปีนี้ลุงก็จะก้าวเข้าสู่วัยชราแล้วปีหน้าลุงได้รับเงิน600บาทแล้วดีใจมากเลย คงกินไม่หมดเพราะว่าลุงใช้100เนี่ย15วัน กินอยู่สบายแล้วเพราะนั้น600เนี่ยเหลือเฟือเลยต่อไปนี้เดี๋ยวลุงจะสอนเคล็ดลับในการเก็บเงิน3ล้านภายใน3เดือนเดี๋ยวลุงเล่าเรื่องนี้ก่อน ปรากฏว่า ลุงก็ไปอยู่ที่วัดท่ากระดาษนะครับได้ไปรู้จักพระครูบา ท่านเป็นเจ้าวาดอยู่เมืองไทยแต่เป็นพระพม่านะอันนี้วัดท่ากระดาษในเชียงใหม่นะครับจะเป็นพระที่คนพม่าทั้งหลายนับถือมากใครที่จะมาทำงานอยู่ในเชียงใหม่หรือประเทศไทยจะต้องมาพักที่วัดนี้ก่อน แล้วยังมีวัดต่างๆที่เป็นวัดพม่าอีกเยอะเยอะมากมายนะครับ ปรากฏว่าท่านก็ได้ปรึกษาว่า ในตำนานมันมีการสร้างพระพุทธรูปนะครับ จากเมืองเชียงตุงนะครับหรือลัดฉาน ซึ่งเป็นชนชาติมอญเป็นไทยใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นชนชาติพื้นถิ่นเก่าของพม่าได้ทำการถวายพระพุทธรูปเข้ามาที่จังหวัดเชียงใหม่โดย ถวายให้แก่พระมหากษัตริย์องค์หนึ่งหลังจากนั้นมาพระพุทธรูปองค์นี้ก็หายสาบสูญไปเลยหายสาบสูญน่าจะประมาณ 60-70 ปีแล้วนะครับปรากฏว่าท่านก็ได้รำลึกถึงองค์นี้ ตอนนี้ลุงก็เคยได้มีความรู้เล็กๆน้อยๆก็ได้ไปสังเกต พระพุทธสิหิงค์เป็นสกุลช่างเดียวกับทาง พม่าเหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่เป็นพม่าแบบที่มีไอ้ ลวดลายเป็นปีกผีเสื้ออย่างนี้นะมันเป็นศิลปะแบบลังกาวงครับลุงก็ได้จัดสร้างขนาด19นิ้วทำการเชื่อมสัมพันธไมตรีให้ระลึกถึงระหว่างแผ่นดินล้านนากับเชียงตุงเหมือนเดิมนะครับได้ถวายไปที่ประเทศพม่า2องค์อันนั้นก็เป็นหนึ่งในความภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนในการ สร้างพระพุทธรูปถวายเป็นการย้อนกลับไปเชื่อมสัมพันธไมตรีคราวนี้ นอกจากที่ในเชียงใหม่แล้ว มีพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งซึ่งเป็นความภูมิใจของลุงเนาะ ก็คือการจำลองพระพุทธสิหิงค์นะครับ ที่วัดพระสิงห์ องค์ที่มาแห่กันนี่แหละ นะครับลุงได้จำลองแล้วก็ได้หล่อเป็นเนื้อสำริดนะครับ แล้วก็ มีพุทธลักษณะคล้ายกันแต่ใบหน้า ไม่ได้คล้ายพระพุทธสิหิงค์ในวิหาร วันหลังลุงจะมาเล่าที่มาว่าทำไมถึงต้องทำแบบนั้น แล้วก็มีขนาดใหญ่กว่าองค์จริง1นิ้วเหมือนกันเพราะนั้นเป็นวิธีการคิดของช่างทีนี้ช่างต่างๆที่ ได้ร่ำเรียนทางศิลปะเนี่ยครับลุงอยากให้รู้จักวิธีการคิด รู้จักวิธีการใช้นะครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรู้เกี่ยวกับเรื่อง การนำเสนอเนาะมันไม่ใช่แค่เป็นช่างฝีมือครับ มีน้องหลายคนเอาพู่กันมาอวดลุงเรื่อยเลยไอ้ช่วงนี้ชอบคนเอาพู่กันมาอวดลุงมากเลย พู่กันอันละ 3,000 5,000 10,000นึงอะเครื่องมือปั้นนี่อันนึง 7,000 ก็มีน่าตลกมาก แต่ก็ไม่ได้ไปอิจฉานะแต่จริงๆลึกๆน่าจะอิจฉาเนาะ เพราะพู่กันแพงมากเลยลุงใช้อย่างอันละ3 บาท 5 บาทคราวนี้มันอย่างนี้ครับ การใช้อุปกรณ์แพงๆเนี่ย มันเหมือนกับ เราอะไรอ่ะ จะไปซื้อของปากซอยบ้านเราเนาะห่างกัน 20-30 เมตรลุงว่าเดินไปหรือขี่จักรยานก็พอแล้วอันนี้มันเหมือนการใช้รถถังอะ ไปซื้อของ เพราะนั้นคุณมีอุปกรณ์ดีๆแต่ใช้ไม่เป็นอะ แล้วไม่รู้ไปใช้กับอะไรอะ เขียนแล้วรูปขายได้เป็นแสนเป็นล้านไหมเพราะนั้นวิธีการคิดทางศิลปะครับคือการนำเหมือนสังกะสีเนาะขายให้ในราคาทองคำ ไม่ใช่เอาทองคำมาขายในราคาทองคำหรือทองคำขายในราคาสังกะสีนะครับเพราะนั้นเห็นได้ว่างานศิลปะเนี่ย มันมีคุณค่าของมันเอง ด้วยตัวของมันเอง ด้วยวิธีการคิด ไม่ใช่เป็นช่างฝีมืออย่างเดียวนะครับเพราะนั้น นักเรียนศิลปะกับคนที่สนใจทางศิลปะพยายามศึกษาทุกเรื่องเรื่องต้นไม้ใบหญ้าก้อนหินทำไมพระอาทิตย์ต้องขึ้นตรงนั้นทำไมเดือนนี้อากาศเป็นอย่างนี้อันนี้มันเป็นหัวใจสำคัญสำหรับคนที่เรียนศิลปะนะครับสามารถถ่ายทอดความรู้สึกเพราะนั้นศิลปะเห็นไหม คนที่ดูงานศิลปะไม่จำเป็นต้องไปรู้เรื่อง แต่รู้สึกได้พอแล้วนะครับเพราะนั้นลุงจะฝากไว้หลายๆเรื่องนะครับ 1ทำงานศิลปะให้มีเหตุผล รู้จักทักษะเอางานตัวเองไปเปรียบเทียบนะครับแล้วก็คนที่มีงานศิลปะแล้วสามารถขายแพงเนื่องจากว่า1พื้นฐานเขาดี เขาอาจจะได้รางวัลมาเพราะนั้น คนที่อายุรุ่นลุงหรือมากกว่าลุงที่ยังยืนในวิชาชีพทางศิลปะลุงเชื่อว่าทุกคนล้วนแล้วแต่คว้ารางวัลมาทั้งสิ้นแล้วเพราะนั้นอยากให้น้องๆรุ่นใหม่หลานๆรุ่นใหม่ทำเหมือนกันนะครับศึกษาเยอะๆแล้วก็มาถกเถียงเรื่องวิธีการคิดนะครับเพราะนั้น การฉายแสงในงานศิลปะไม่ใช่แค่ช่างฝีมือนะครับ มันอยู่ในกึ๋น วิธีการคิดวิธีการนำเสนอถูกจังหวะถูกที่ถูกทางงานศิลปะจะราคาโคตรแพงนะครับเพราะนั้นเป็นวิธีการคิด ก็ตอนนี้อยากเชิญชวนให้ทุกคนท่องเที่ยวกันแล้วเริ่มใช้สตังค์กันบ้างนะครับ เนื่องจากว่าจะปีใหม่แล้ว วันหลังจะมาเล่าเรื่องมกรากุมภาดีไหม ทำไมนักเรียนศิลปะต้องรู้คาเทระเล่าเรื่องวันไปแล้วเนาะเพราะนั้นวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระแก้วมรกตที่ไม่ใช่มรกตแล้วก็ยักษ์ทำไม12ตนถึงได้ไม่ไปยืนหน้าเป้าหน้าประตูเพราะนั้น หลังจากนี้ก็คงได้ความรู้กันบ้างนะครับบางเรื่องหรือบางครั้งที่ลุงเล่าอาจจะพลาดภาษาอาจจะผิดเพี้ยนหรือว่าพูดไม่เถือกอะไรเงี้ยนะต้องขอโทษเนื่องจากว่ามือใหม่หัดขับ พูดถึงเรื่องหัดขับเนี่ย อันนี้เราจบท้ายก่อนจบเนาะลุงก็ไปหัดขับรถมาแล้วตอนนี้ไปหัดขับทางภาคเหนือนะครับมีภูเขามากมายเลย ปรากฏว่าตอนที่ลุงขับพาพระทั้งหมด4องค์เนาะนั่งรถลุงมาเนี่ย ถูกตำรวจเรียก ตำรวจก็ถามว่าเอ๊ะลุงไปไหนเนี่ยบอกจะเข้าเวียง อ่ะทำไมลุงขับช้าจังเลย แล้วมันไม่ดีนะรู้ไหมเนี่ยคือขับช้ารถคันหลังเขาก็เกะกะเนาะ ลุงก็อ้าวโทษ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 ครับ ลุงเห็นป้ายเขียนว่า32ลุงก็เข้าใจว่าให้ เหยียบคันเร่งแค่32กิโลเมตรต่อชั่วโมงปรากฏตำรวจชะโงกหน้ามาเห็นพระครับพระท่าน4รูปเนาะนั่งอยู่ สั่นกัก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  ตำรวจก็ถามว่าหลวงพี่เป็นไรเนี่ย อ๋อเมื่อกี้โยมช่างเนี่ยเขาขับรถผ่านถนนมาถนนที่280ลงจากดอยมา ครับเพราะนั้น จำไว้ว่าไอ้เลขถนนไม่ใช่เลขของความเร็วนะครับต่อมาปรากฏว่าลุงก็ไปหัดขับมอเตอร์ไซค์แล้วตอนนี้ ทางเหนือนี่ขับรถกันเร็วมากนะลงดอยนี่เร็วมากเลยปรากฏว่าลุงไปเจอรถที่เขาเปิดประทุนครับเป็นรถเศรษฐีเนาะ ข้างหลังไม่ติดแผ่นป้ายลุงก็โมโหมากเลยเบื่อมากเลยพวกที่ขับรถที่ ไม่ติดแผ่นป้ายเขาติดด้านหน้านะเขากันตำรวจ ขับเร็วจน มันอันตรายลุงก็บิดมอเตอร์ไซค์ตามไปยกกล้องถ่ายรูปมาเพื่อจะถ่ายนะเขามันถ่ายไม่ได้นะครับลุงก็โมโหก็บิดนำหน้าไปอ้มก้มตัวลงไปเพื่อจะถ่าย ทะเบียนรถให้ได้แล้วก็โค้ดหน้าตอนนี้เดี๋ยวลุงจะเอารูปที่ลุงโค้ดมานะหลังจากที่ลุงออกจากโรงพยาบาลเมื่อปีที่แล้วแล้วเนี่ยหลังจากที่รถคว่ำไปด้วยความเร็วสูง ลุงก็ได้ถ่ายรูปไปแล้วเพราะนั้น ก็ช่วงเที่ยวปีใหม่นะครับระวังเรื่องรถอุบัติเหตุต่างๆใครเคยรู้มั่งว่าการท่องเที่ยวแต่ละครั้งประเทศไทยนะครับ1ครั้ง มากกว่าที่อเมริกาไปรบที่ตาลิบันถึง30เท่า ตาลิบันเขารบกันปีๆนะครับ เขาตายนิดเดียวเองคนไทยเป็นไงเมาแล้วขับก็ตอนนี้ก็เว้นเนาะ ก็พยายามอย่ากินเหล้าก็รักษาสุขภาพขอให้ทุกคน พ้นจากโรคเจ็บป่วยทางโลกมนุษย์โควิดเนี่ยแล้วก็ขอบคุณทุกท่านเลยบางคนลุงอาจจะไม่ได้ตอบขอบคุณไปเนาะใน Facebook บ้างใน LINE บ้างในกล่องอะไรบางทีลุงก็ค้นไม่เจอเห็นมันตึงๆไม่รู้มันหายไปไหนละนะครับขอขอบคุณสำหรับวันเกิดลุงก็ไม่ได้มีอะไรแล้วก็ไม่เคยจัดงานวันเกิด เนื่องจากว่าเป็นวันที่คุณพ่อคุณแม่ลำบากที่สุดนะลุงก็สงสารเพราะนั้นอยากให้ลูกๆทุกคน รักสถาบันครอบครัวนะครับอย่าไปเชื่อใครนะว่า พ่อแม่คือคนที่ต้องมารับใช้เราเพราะนั้นพ่อแม่มีบุญคุณกับเรานะครับ แผ่นดินเกิดสำคัญมากก็มีบุญคุณกับเรานะครับเพราะนั้น หลังจากฟังแล้วลองไปดูวัดพระแก้วสิไปดูยักษ์12ตนนี้มีสีมีหน้าตาอย่างที่ลุงเล่าให้ฟังไหมสำหรับวันนี้ลุงก็ขอบคุณมากนะครับที่อุตส่าห์มารับฟัง แล้วก็ฝากทุกคนกด ติดตามแล้วก็รบกวนแชร์นิดนึงนะครับไปดูซิว่าตอนนี้ภาษามันได้5ภาษาหรือยังขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้อาทิตย์หน้าเจอกันครับขอบคุณครับ